ครับกราบเรียนท่านอธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับตัวแทน สมาคมศิษย์เก่านะครับผู้บริหารนะครับคณาจารย์และก็ว่าที่ บัณฑิตทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์ภูริทรัพย์นะครับเดชพิพัฒน์ประชาผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ และก็เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่บัณฑิตทุกคนนะครับที่ได้เข้าจบการศึกษา จากรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ ครับก็จะมี บริการต่างๆนะครับของศิษย์เก่าที่จบการศึกษาไปแล้วนะครับก็ยังสามารถใช้บริการได้อยู่นะครับขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับก็คือ เรื่องบริการหอสมุดนะครับสำนักวิทยาบริการนะครับก็จะมี บริการให้กับศิษย์เก่าโดยที่ สามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับที่อาคารบรรณราชกลินนะครับก็จะมีเรื่องของบริการหนังสืออ่านนะครับ มีวารสารสื่อสิ่งพิมพ์นะครับมีบริการมีห้องคิดรูมนะครับเผื่อว่าว่าที่บัณฑิตนะครับมีลูกมีหลานก็สามารถเข้ามาใช้บริการนะครับก็จะมีของเล่นแล้วก็มีหนังสือเด็กสำหรับเด็กนะครับ อีกทั้งนะครับก็จะมี คอมพิวเตอร์แล้วก็อินเทอร์เน็ตให้บริการนะครับสำหรับศิษย์เก่าถึงแม้จะจบการศึกษาไปแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นบริการลักษณะของการสืบค้นออนไลน์นะครับเผื่อว่าศิษย์เก่านะครับจะไป ศึกษาระดับสูงขึ้นนะครับเพื่อต้องการค้นหาข้อมูลนะครับด้านวิจัยนะครับสำนักวิทยาบริการเองนะครับก็จะมีบริการ มีเจ้าที่ให้บริการให้กับศิษย์เก่านะครับในการค้นหาข้อมูลวิจัยต่างๆนะครับ ทั้งบริการเองดูสามารถใช้งานบริการเองบนออนไลน์ได้นะครับอันนี้ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการให้ศิษย์เก่าสามารถนะครับเข้ามาอบรมให้ความรู้ นะครับสามารถดูหลักสูตรย้อนหลังได้นะครับผ่านเว็บไซต์นะครับ trainingarit.pkru.th ได้นะครับสำหรับศิษย์เก่านะครับ แล้วก็ประเด็นในสำคัญในวันนี้นะครับที่ทางมหาลัยนะครับได้มอบหมายให้ผมมาพูดนะครับก็คือเรื่องของการ backup ข้อมูลนะครับตามที่ทราบนะครับว่าพอนักศึกษาจบการศึกษาไปแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่นักศึกษาต้องให้ความสำคัญนะครับก็คือ 1 เรื่องของอีเมลครับ อีเมลข้อมูลที่อยู่ใน Google Drive ข้อมูลที่อยู่ใน OneDrive นะครับ ทางมหาลัยนะครับกำหนดให้นักศึกษาเนี่ยครับ backup ข้อมูล ในระยะเวลาภายใน 3 เดือนนะครับก็คือหมายความว่าวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ วันที่ 1 สิงหาคม 2566 นะครับทางสำนักวิทยานะครับจะทำการลบข้อมูลทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเมลข้อมูลที่อยู่ใน Google Drive และก็ OneDrive นะครับดังนั้นนะครับนักศึกษาต้อง ถ้ามีข้อมูลอยู่นะครับต้องทำการ backup นะครับโดยวิธีการ backup อย่างไรครับ อย่างแรกครับ นักศึกษาที่ใช้อีเมลมหาลัยนะครับ ก็คือใช้ backup ข้อมูลในส่วนของ Google Drive นะครับ นักศึกษาสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่นะครับโปรแกรม Google Backup and Sync นะครับ จากนั้นคลิกดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างในข้อ 3 นะครับ จะมีหน้าต่างเข้ามา แล้วก็มี username password เพื่อทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ 4 นะครับ ในมุมด้านล่างนะครับ จะมีไอคอนของ Google Drive นะครับ ก็จะมีปุ่มฟันเฟืองนะครับ แล้วก็มี preference เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการ backup นะครับ ถ้าฟังไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ทางสำนักวิทยามีคลิปการ วิธีการสอนการติดตั้งผ่านอยู่ใน YouTube ของสำนักวิทยาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเลือกโฟลเดอร์ที่เก็บนะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตข้อมูลต่างๆได้นะครับ สำคัญนะครับสำหรับนักศึกษาที่เอาข้อมูลอยู่ใน Google Drive นะครับ เราควรจะ backup ข้อมูลเก็บเอาไว้ในเครื่องของเราก่อนนะครับ ไม่นั้นวันที่ 1 สิงหานะครับ ทางสำนักวิทยาจะทำการลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับ ข้อมูลที่อยู่ในคลาวด์ก็คือ Microsoft OneDrive นะครับ อันนี้จะเป็นเมลก็คือ 0 o 6 3 6 5 pkru ac th นะครับ นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม Microsoft OneDrive นะครับ แล้วก็ทำการ backup ข้อมูลได้นะครับ โดยที่เข้าไปในอีเมล ใช้อีเมลของมหาลัยนะครับ @o365.pkru.ac.th นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการ backup นะครับ แล้วก็ติดตั้งคล้ายๆกันกับของ Google Drive นะครับ โดยที่คลิกปุ่มฟันเฟืองนะครับ เลือก Setting นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ดาวน์โหลดไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ใน OneDrive นะครับ เก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับ แล้วก็คลิก Continue เพื่อยืนยันนะครับ เพื่อ sync ข้อมูลนะครับ แล้วก็เมื่อเรา backup ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ delete นะครับ account จากในเครื่องคอมพิวเตอร์เราได้นะครับลักษณะนี้นะครับ อย่างที่แจ้งครับว่าที่สำคัญเลยนะครับนักศึกษาอย่าลืม backup ข้อมูลด้วยนะครับนักศึกษาสามารถเข้าไปใน YouTube นะครับ ARIT PKRU ได้นะครับ จะมีวิธีการในการแนะนำการ backup ข้อมูลของนักศึกษานะครับ ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ YouTube QR code ต่างๆ ได้นะครับ ในส่วนของผมก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ภูริทรัพย์นะครับเดชพิพัฒน์ประชาผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับที่ได้ บอกถึงกระบวนการนะครับในการจัดการข้อมูลและเคลียร์ข้อมูลต่างๆนะครับของระบบออนไลน์ของสำนัก